Z T V.
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุดพร้อมสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงอย่างใกล้ชิดของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only Pick Up Sport Off-Road รุ่นใหม่ล่าสุด โฆษณาชุดนี้เล่าถึงสมรรถนะของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only ผ่านสนามทดสอบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience ซึ่งประกอบด้วย เก้า สถานี นำเอกลักษณ์ของสถานีต่างๆ มาผสานเข้ากับภาพและเสียงจากธรรมชาติ เช่น ป่า ลม หรือภูเขา เพื่อสะท้อนสมรรถนะหนึ่งเดียวของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ในสภาพแวดล้อมจริงอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้ชมได้สัมผัสสมรรถนะของรถทั้งภาพและเสียงตั้งแต่วินาทีแรก ภายในงานยังได้พบกับแขกรับเชิญพิเศษ ณนนท์กรพัฒน์เกิดพันธ์ ที่ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์การขับรถ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only ที่สนาม Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience
สำหรับ Isuzu กับทางเอ่อ เอส เอฟ Corporation นะครับก็มีความร่วมมือเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นมากว่า สิบเจ็ด ปีนะครับหนังเรื่องใหม่นี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สิบหก แล้วนะครับในชื่อของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only Experience นะครับซึ่งเป็นการนำเสนอนะฮะรถรุ่นใหม่ของเราคือ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของภาพยนตร์ตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าด้วยระบบเสียงอันยอดเยี่ยมของทางเครือภาพยนตร์ SF จะทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกความสุขนะฮะจากการชมภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอนครับ
สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับของใหม่ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only Pick Up Sport Off-Road รุ่นล่าสุดได้อย่างเต็มอรรถรสในโรงภาพยนตร์เครือ SF Cinema ทุกสาขาทั่วประเทศ